สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองซึ่ง part นี้นะครับ <coughs> อัปเดตใหม่อีกแล้ว ซึ่งนะก็ดูจากลักษณะการเข้าเกมมันไม่เหมือนกับอันเก่าเลยนะฮะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะก็หายหน้าหายตาไปหลายวันอยู่นะ ไม่รู้ว่าทำอะไร แต่ที่แน่ๆวันนี้ผมมารีวิวรูปปั้นที่ผมสร้างเองกับมือนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังเป็นเบต้าอยู่นะครับ ก็คือยังสร้าง คนสร้างเกมยังสร้างไม่สำเร็จนะครับ ส่วน skin ของผมนะครับไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวจะลองใช้ดู ไม่รู้นะครับว่าเป็นไรแต่ผมใช้ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงแหบนะ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ คือตรงนี้ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ เห็นไหมมันบั๊กนะฮะเนี่ยมันก็จะมีห้องสีเหลืองแล้ว ให้เลือกเอาไว้ซ้ายหรือขวา ผมก็กดอันขวาไปแล้ว มันก็เป็นอย่างเงี้ย โอเคนะครับ เข้าเรื่องเลย เห็นสังสังเกตนะ มีอะไรเพิ่มเข้ามา นี่ มี world คือโลกของเรา กับ friend เป็นอะไรสักอย่างครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะ เซิร์ฟเวอร์คือยังไม่อนุญาตนะ โอเค เราไปดูกันดีกว่าในโหมดครีเอทีฟนะครับ หรือโหมดสร้างสรรค์นั่นเอง เข้าไปดูกันเลยครับ แล้วมันก็จะมีคำแนะนำก่อนเข้าเกมด้วยนะครับ ว่าเขาบอกว่า attack a wolf where ขอไปแล้วตัดต่อไปเลยแล้วกัน โอเคครับ เข้าเกมมาแล้ว ก็ช่วงนี้เสียงแหบ ก็คือถ้าถึง ยี่สิบ subscribe แล้วนะครับ ผมจะถ่ายบ้านให้ดูนะ จะถ่ายเป็นวิดีโอถ่าย ถ่ายทั่วบ้านเลย ถ่ายกระทั่งห้องน้ำ ถ่ายนอกบ้านให้ดูด้วยว่าหมู่บ้านเป็นยังไงนะฮะ <coughs> แบบลักษณะห้องผมไม่ได้รกอย่างที่คิดนะครับ แต่ห้องพี่ผมมารกแน่นอน <coughs> ค่ะโอเค รอสักครู่นะครับ ผมตัดต่อเลยนะ วิธีการโหลดแบบก็คือเป็นอย่างนี้เลยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเลยครับ รอสักครู่ครับ มันกำลังโหลดอยู่ แล้วมันก็จะย้ายเราไปที่อื่นนะ อึ๊บ นี่ นี่ก็คือแมปของผมนะ อยากเห็นลูกคำผมยังสังเกตว่ามีอะไรฟ้าๆด้วย เฮ้ย เอ็นเท้านะ สมมุติถ้าเรากด stop ครับ เป็นอย่างนี้เลยครับ กด stop ปุ๊บ มันก็เป็นอย่างนี้ เปลี่ยน skin ขณะเล่นได้ แล้วจะมีคำ มันจะมีคำคำว่าทับอยู่ครับ ท่านผู้ชมลองกดนะครับ มันก็จะเป็น teleport สมมติเรากดกด teleport แล้วมันก็จะให้พิมพ์ชื่อเลยครับ แต่ผมไม่เอาครับ ผมปรับเป็นตอนเช้าก่อน แล้วก็กดปุ๊บไปเลยนี่ นี่ก็คือตัวละครผมนั่นเองนะครับ นี่ แต่ว่าผมยังใช้ตัวละครเดิมไม่ได้นะครับ สักครู่ครับ มันค้างเดี๋ยวผมไปปรับ setting ก่อน เดี๋ยวลื่นแน่นอน โอเคครับ สักครู่ครับ ใครให้เจ้าทำลาย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน งูหายไปไหน แป๊บนึง ปรับอะไรโอเคครับ ดูครับ มีกระจกสีด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาดูคำว่าจุดจุดกันดีกว่า อึ๊บ ค้างครับ ยังไงครับ ตึ้ง นี่ครับ นี่ครับ ขอให้เราอยากดูของในตัวก็เห็นด้านด้านล่างซ้าย ด้านล่างซ้ายอะให้กดไปปุ๊บ มันก็จะโชว์ว่ามีของอะไรในตัว กดไปที่ชุดเกราะปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โชว์มาเลย กดโต๊ะ craft เพื่อ craft นะ ปกติมันมีแค่สี่ช่องตอนนี้เพิ่มมาให้เหมือนในคอมแล้ว หรือเปล่าวะ สมมติเรากดดิน อ้าว มีแค่นี้เอง ลอง ลองกดไปที่ฐานนะ นี่ครับ แล้วมันก็แยกเป็นหมวดหมู่ให้เลยนะ ว่ามีอะไรมั่ง ไม้มีแค่ชนิดเดียว กดไปอีก อ้าวเจออีกนะ ส่วนเรื่องของอาหาร อ้าว แล้วเค้กหายไปไหน แล้วเนื้อกระต่ายหายไปไหนครับ ก็ลองไปสืบกันเองครับ กดไปที่ขนมปัง ปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะแยกเอาไว้ว่าอันไหนเป็นของหวาน ดูของเครื่องใช้กันดีกว่านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหุ่นนะฮะ สร้างก็ง่ายโคตรเลยฮะ โอเคครับ มันคือที่เก็บชุดเกราะนะครับ อยากให้มันถืออะไรล่ะ เอ่อสักครู่ครับค้าง สมมติว่าถ้าท่านผู้ชมต้องการที่จะเปลี่ยนท่าของมันอ่ะผมไม่ถือดาบก่อน นี่ถือได้ ถือธนูฮะอ่าได้ ให้ท่านผู้ชมกดย่อให้อยากเปลี่ยนท่ามันแล้วก็จะเปลี่ยนคำพูดใหม่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บด้านล่างตรงกลางฮะ นี่เห็นไหมมันจะเปลี่ยนครับ ให้กดย่อกดคำว่าโพสนี่ครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนปึ๊บ ปึ๊บ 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 นี่ ตามท่าที่ท่านผู้ชมต้องการนะ โอเคครับ พูดถึงประเด็นหลักก่อน โอเคครับ อันนี้ก็คือถิ่นที่อยู่อาศัยของผมนะ มี เอ็น พี ซี ด้วย มีเตียงนะ ส่วน ส่วนไอ้พวก multiplayer มาจากไหนไม่ใช่หรอครับ ก็ มันก็คือหุ่นนะ ถ้าดูจากที่มือมันนะ นี่ครับ ไอ้สองตัวนี้ก็แลกของกัน ไอ้ ไอ้พวกนี้ก็ยืนเฉยๆไป ส่วนไอ้ตัวนี้ ดูแผนที่ฮะ ว่าที่นี่มีตรงไหนจุดไหนมั่ง ส่วนไอ้นี่รู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรมีน้ำตรงนี้หรือถ้าท่านผู้ชมไม่รู้อ่ะ มันตกปลาอยู่นะ แต่มีวัวเข้าไปใต้ เอ้ยเข้าไปแทรก อันนี้ทำนาอยู่แน่นอน อันนี้ก็ตัดไม้ ขออภัยฮะ สักครู่ทำ ทำของของหาย เอ้ยของ เดี๋ยวผมใส่ของให้มันก่อนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่โอเค อันนี้ก็คือกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับโอเค กระจกสีเดี๋ยวเราไปพูดถึงกระจกสีก่อนนะ <coughs> ไล่ลงมาเลย เข้าไปที่อิฐนะ <coughs> เสียงแหบ ส่วน bone meal ฮะเพิ่มบล็อกกระดูกขึ้นเข้ามาแล้วฮะนี่ก็เอามาทำอะไรเป็นหลากสีเลยฮะ บล็อกกระดูกผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับส่วนอันนี้ก็แน่นอนว่าบล็อกตกแต่งฮะ โอเคครับถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่ามีอะไรมั่งนะฮะ นี่อ่ะเดี๋ยวก่อนนี่ดูกระจกนะ พึ่งนี่ฮะมันก็มีกระจกสี กระจกแบนก็เอาไปทำเป็นกระจกสีได้ครับให้ท่านผู้ชมคลิกอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาครับมันก็จะสอนวิธีสร้างทางขวาเลยนะครับ นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละเนาะ อ่ะเราลองไปดูกระจกบล็อกกันว่ามันทำไงครับอ่ะผมแนะนำเลยสีน้ำเงินก่อนนะนี่ครับมันก็จะบอกวิธีการทำเอากระจกมาวางล้อมรอบให้เป็นสี่เหลี่ยมครับตรงกลางมีลาพิสอยู่อะ โอเคครับต่อไปเรื่องของอาวุธนะฮะ อาวุธไม่มีดาบ diamond กดไปที่ดาบ diamond ครับนี่กดไปที่ดาบไม้มันก็จะมีแยกว่าให้เราเอาอันไหนครับ โยนของเหมือนในคอมได้แล้วอ่ะสมมุติว่าผมต้องการที่จะโยนไอ armor ซันอะไรสักอย่างครับให้ท่านผู้ชมกดออกไปนอกลากมันออกไปครับลากมันออกไปข้างนอก แล้วปล่อย กดอีกทีปึ้มนี่มันก็เป็นการโยนแล้วฮะส่วนเรื่องของยา กดยาฮะเหมือนเดิม นะฮะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะก็ปีกครับมีแน่นอนเปลี่ยนแน่ แล้วก็มีเรื่องของพลุด้วยนะครับ เอ่อพลุอยู่ไหนมันก็จะมีนี่แล้วก็อันนี้เป็นสมุดโน้ตนะครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้อันนี้คือพลุเลเวลหนึ่งกับเลเวลสองนะครับเหมือนกันใช้งานเหมือนกันแต่ว่าใช้งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วมันก็จะมีบอกด้วยนะคะว่าพลุอันเนี้ยมันเป็นรูปแบบไหนมันจะเป็นสีแบบไหนนะฮะ มันมีรูป creeper ไหมวะ โอเคครับเดี๋ยวผมหยิบปีกออกมาใส่ก่อนให้ท่านผู้ชมเห็นว่า ก็ถ้าท่านผู้ชมรู้จัก พี่เตเซฟเยอร์นะครับก็จะเคยจะรู้ว่าพลุเนี่ยมีไว้ทำอะไรนะครับโอเคครับวิธีการใช้พลุก็ง่ายๆครับให้ท่านผู้ชมกด นี่ นี่มันก็จะจุดใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้พร้อมกับปีกมันก็จะทำให้เราบินเร็วขึ้นนะฮะเอาผมใส่ไปแล้ว ให้ท่านผู้ชมบินสูงๆครับ กดปล่อยนี่ฮะมันก็จะบินกดค้างนี่ฮะมันก็จะบินเร็ว โอ้ยค้างนะฮะ ต่อไปสมุดโน้ตนะ ไม่มีอะไรมาก นี่ครับ แล้วมันจะมีคำว่าเฟซ ให้กดค้างครับ เอาเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ให้ท่านผู้ชมเนี่ย เอ่อเอามาไว้บนฟ้าหรือว่าข้างตรงนี้ โอ้ บัก บักครับ ไม่ต้องสนใจมันนะ บักเฉยๆ มันเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ไม่รู้ว่าช่างมันเถอะครับ แต่บักแน่นอน ผมก็ไม่สนใจหรอก โอเค กดไป อ่ะ สมมุติว่า อ่ะ เอาไว้บนหัวเรา แบบเงยหน้าขึ้นแล้วกดหน้าจอตรงไหนก็ได้ค้างครับ ปึ้ง มันก็จะเป็นอย่างนี้ทันทีนะ โอเคครับ ต่อไปมีนกแก้วเข้ามาแล้วครับ ส่วนว่าอยากให้มันมา อยาก อยากจะเลี้ยงมันทำยังไง เดี๋ยวสอนครับ ผม ส่วนไข่นกแก้วอยู่ตรงไหนให้กดไปที่ดอกไม้เหลืองนะฮะ แล้วก็มันจะมีไข่ไก่อยู่ก็ปุ๊บออกมานี่ครับ มันก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ แล้วก็เป็นแดงเขียวอันนี้แหละครับ โอเค สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ นี่บินเลยฮะ แล้วมันเกาะบนไหล่เราได้ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาแฮะ โอเคครับ เราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้างนะฮะ มันกินอะไร มันกินนี่ไง มันกินซีดไง มีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวสักครู่ครับ มันอยู่ไหนแล้ว เฮ้ย อยู่ไหนน้อง เสกใหม่ก่อนนะ สักครู่ครับ คลิปนี้ยาวหน่อย ผมต้องรีบแล้ว ส่วนเรื่องของแผ่นซีดีครับ เพิ่มเข้ามาแล้ว แต่ว่าผมจะไม่ให้ดูแล้ว ตอนนี้รีบมากครับ ใกล้จะถึงสิบห้านาทีแล้วผมขี้เกียจอัดใหม่นะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้แปลกๆ ฮะ อ๋อ ตกใจ เนี่ยครับ มันจะมีคำว่าเทม ทีมครับ ให้มันกินไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีรูปหัวใจขึ้นมานะ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราเดินชนมันเนี่ย เป็น มันจะเป็นการให้มันมาอยู่บนไหล่เรานะ หายไปไหนแล้ว อยากรู้เหรอ เดี๋ยวผมทำให้ดู อยากรู้แล้วเด้ว่ามันอยู่ไหน นะ พร้อมหรือยัง สาม สอง หนึ่ง เห็นอะไรสีแดงๆฟ้าๆไหมครับ ใช่ครับ มันมาเกาะอยู่บนไหล่ท่านแล้ว แต่ถ้าเรากระโดดปุ๊บ มันก็จะออกนะครับ นะครับ ก็ถือว่าน่ารักทีเดียวน่ารักมากครับ แล้วก็สั่งให้มันเต้นได้ด้วยนะ เอ่อ อ่ะ ผมทำแผ่นซีดีให้ดูหน่อยก็ได้อ่ะ แป๊บหนึ่งสักครู่ฮะ ปรับเป็นมุมมองเดิมก่อน <coughs> ตัดต่อแล้วกันจะได้ ก็ นะครับ ผมปรับให้มันเป็นตอนเช้าแล้ว โอเค เดี๋ยวหาแผ่นซีดีก่อน กดไปที่เตียงนะฮะ แล้วเลื่อนไปด้านบน มันจะมีเหมือนกล่องเพลงสองอันนะครับ ก็ก็คือมันจะมีแบบขีดอันนึงเหมือนกล่องบริจาคนะ แต่ต้องใส่เพชรไปด้วย แต่อันนี้ครับให้เป็น redstone นะฮะ โอเค ส่วนเรื่องแผ่นซีดีให้เลื่อนลงมานิดหนึ่ง หรือเปล่า เฮ้ยมันอยู่ไหนน่ะ อืมอยู่ที่ดาบหรือเปล่า อ๋อ อยู่ที่ดอกไม้ใช่ไหม เฮ้ย แผ่นซีดีอยู่ไหน อ้าวนี่ไงเจอละ เลือกแผ่นซีดีสีเขียวออกมา เขาบอกว่ามันจะทำให้นกแก้วเต้นได้ด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า อืม รู้สึกว่าจะไม่จริงนะฮะ โอเคหนูหูครับปิด ก็สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ